วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ Break Off กันนะครับ ก็คือการปาหอก ใส่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายบอส แล้วก็บอสจะ drop ของไอเทมสวมใส่หรือไม่ก็ชิ้นส่วนในการผลิตไอ craft ไอเทมต่างๆมานะครับ แล้วแต่จำนวนในการปาหอกของแต่ละตัวด้วยบอสบางตัวนี่ต้องปาถึง 5 ครั้ง อันนี้เราจะมาทำ Break Off ที่ dungeon Goliath กบนะครับ เป็นการปาหอกใส่ขาขวาของกบ บอสกบ ที่มันจะมีจุดสีแดงๆด้วย ไปกัน โอเค เราจะทำการเคลียร์ monster ไปก่อนนะครับ ตอนแรกผมก็ เล่นมาพักหนึ่งก็ไม่รู้ว่าไอการปาหอกเนี่ยมัน มีดีอย่างไร เพิ่งรู้ว่ามันเอาไว้ใช้ทำแบบภารกิจแบบนี้นี่เอง กบเต็มไปหมดเลย กบเยอะ โอ้ยกระตุก มีกระตุกเล็กน้อย dungeon แต่ละดันไม่ใช้เวลา คือใช้เวลาไม่นานนักในการจบ dungeon นะครับ แล้วแต่ ถึงจะเป็นดันเดิน dungeon เดิมเนี่ย แต่เส้นทางในการไปหาบอสเนี่ย ก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีอาจได้เจอรองบอสด้วย รองบอสก็เป็นกบ2ตัว ทางนี้ผมคิดว่าน่าจะเจอกับดัก ที่มันเป็น อะไรว่าแกนหมุนๆไปมา <laughs> ไม่น่าจะเจอรองบอส นี่ไง โอ้ย เราต้องทำการเคลียร์ monster ให้หมดก่อนนะครับ เส้นทางถึงจะเปิดได้ มันยังไม่หมด หรือเปล่า หมดแล้ว โอเค โอเค โอ้ยกระตุก สงสัยต้องปรับภาพให้มัน ต่ำลงกันนี้นิดนึง คอมผมเริ่มไม่ไหวละเกมสมัยนี้ก็ออกมาแต่ละเกมนี่แบบกินสเปคมากๆมีแต่แมงมุมกับกบอะ dungeon นะ อือ อือ อ๋อ frame rate ตกปะเนี่ย โอเคเรียบร้อยไปห้องต่อไป จับย่างกบสักทีดีไหมเนี่ยฮะ เยอะจริงผัดเผ็ดสักที โอ้ยเตะไม่โดน โอเคน่าจะถึงห้องบอสแล้วครับ เนี่ยเป็นไงล่ะ Goliath รอให้มันเข้ามาเยอะๆอ่ะ เอ้ยหลบก่อน เราพยายามต้องพยายามเคลียร์ลูกน้องก่อนนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่ไงครับนี่คือการทำ break off นะครับ ปาหอกในส่วน ที่เป็นจุดอ่อนนะครับ สองที สองทีแล้วครับต้องปาทั้งหมด5ทีนะครับ จะได้ Goliath Bone มานะคิดว่านะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวผมพยายามหลบด้านซ้ายนะครับ Goliath มันจะพุ่งตัวมา เอ้ยไม่โดนหลบไม่ค่อยได้ ต้องรอมันพุ่งโอ้ยพุ่งตัวมาพุ่งตัวมาแบบนี้ เอา พุ่งมาใหม่เร็ว ถ้าพุ่งด้านนี้เราจะปาไม่ได้ ปาไม่ได้ เออ เอ๊ะมันพุ่งด้านนี้ว่ะ ต้องรอให้มันหันขาขวามาทางเรานะครับ มันหันไปทางนั้นอย่างเดียวเลยอ่ะ มันไม่กระโดดมาวะ เออ ไม่รอกระโดดแล้ว รอมันตอนพ่นก็ได้ครับคือตอนกระโดดอ่ะมันจะทำให้เรามีระยะเวลาในการปาหอกมากขึ้นนะครับ อุ้ยเอาได้แล้ว ได้แล้วครับ อันเนี้ยมันจะ drop ลงมาเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็เห็นไหมจุดอ่อนของมันขาขวาเนี่ยพังไปหมดแล้วสีแดงหายไปแล้ว แล้วก็ทำการฆ่าได้เลย โอ้ย อ้อ ผมเล่นเวลล่ายังไม่ค่อยเก่งว่ะ เออเรียบร้อย ชุดเกราะที่ผมได้มานี่คือได้จากอะไรวะ NPC ช่วยเหลือนะครับ ทำให้มัน เล่นได้ง่ายขึ้นครับ ในช่วงตอนต้นๆของเกมนะครับ เลเวล40 ตอนนี้ผมเลเวล40อยู่นะ ไม่จำเป็นต้องไปกดเก็บนะครับ เมื่อจบดันแล้วเราจะเป็นไอเทม quest เอ้ยไอเทมที่เราต้องการที่จะเอาไป craft น่ะ ที่ได้จากบอสอะ ได้จากการปาหอกอะมันจะเข้าตัวเราเลย มันจะขึ้นว่าทำภารกิจโบนัสสำเร็จ แค่นั้นเอง ได้มาแล้ว ผมจะเอาให้ดูครับ นี่ผมล่าไปชิ้นหนึ่งแล้ว นี่ได้มาเป็นชิ้นที่2แล้วครับ โอเค ผมก็มาสาธิตง่ายๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ